สถานที่ที่เราไปพักอนาคตอาจจะมีเหตุก่อการร้าย หรือว่าอาจจะมีคนเข้ามาทำร้ายเรา มีคู่อริเข้ามาโจมตีเรา เรารู้ว่าเขากำลังจะมาโจมตีเรา สิ่งที่เราควรทำ อันนี้ผมเอามาจากหนังสือเรื่อง KGB ซึ่งเขาได้บอกว่า อย่างแรกที่เราต้องทำเมื่อเราอยู่ในที่พัก เข้ามาอยู่ในที่พักใหม่ๆ ที่ในอนาคต เราอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้น มีเหตุก่อการร้าย หรืออาจจะเป็นศัตรูคู่อริก็แล้วแต่ สิ่งที่เราจะทำอย่างแรกก็คือ เขาได้บอกมาว่า เราต้องหาทางหนีทีไล่ ในระยะ 1 กิโลเมตร เราหลังจากที่เราเอาของมาเก็บเสร็จแล้ว ทำภารกิจทุกอย่างเสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องทำอย่างรวดเร็วก็คือ เราควรจะออกเดินออกไปสำรวจรอบๆในวงรอบ 1 กิโลเมตร ว่าที่นั่นมีซอยอะไรบ้าง ที่นั่นมีร้านอะไรบ้าง ที่นั่นมีทางตันหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อเกิดเหตุโจมตี หรือว่ามีคนไล่เรา มีคนจะมาจับเรา เราก็สามารถหาทางหนีทีไล่ได้ครับ อันนี้ก็เป็นวิธีจากวิธีแรกวิธีพื้นฐานในการเริ่มต้น เป็นคนที่ปลอดภัยจากก่อการร้าย ปลอดภัยจากคู่อริศัตรู หรือว่าปลอดภัยจากพวกที่ไม่หวังดีต่อเรา อันนี้ก็เป็นวิธีจาก KGB หรือสายลับรัสเซียโซเวียตครับ ขอบคุณครับ